เรา รอ แล้วใจแน่ รำเดิน เขา ลืม ลืมเราแล้วไม่แน่ เลยน้อ เรารอเขาลืมเขาลืมเราต่อ เฝ้า คอยรอ ด้วยใจ เขา คอยรอ ความหวังจนกระทั่ง ลง รอ คนใจร้ายนอนร้องไห้ คำเช้า ถึงคำสัญญา สาวนาคนเศร้า เฝ้าคอยเขา คอยของทาง เดียว เห็นใบไม้ แห้งลาลาแล ลูกรักเปลี่ยว ฟ้า ไร้ดาวฉันหนาวใจเปล่าเดียว ลองฟืนลองฟางสีเสียวซึมเศร้าเหมือนเรา แค่เที่ยว รอรักใจเหี่ยวเดียวดาย เรา รอ รอนานนักเกินจับใจ ห่างเขา ลืม ลืมละรักแล้วต้องนั่งใจหาย รอมาหลายปี เขามีแฟนใหม่ คนใจร้ายหลอกให้หลงรอ หลอกให้หลงรอ ซ่อนก่อน เรารอ รอน่ารักนานจับใจ เขา ลืม ลืมและรักเราต้องนั่งใจหาย รอมาหลายปี เขามีแฟนใหม่ คนใจร้ายหลอกให้หลงหลอกหลอกให้หลงหลอก หลอกให้ หลง รัก ขอบคุณค่ะ ได้ ได้ฉายาว่าเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งก็รู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ดีใจนะคะ ตอนแรกที่ได้มาก็รู้สึกเขินๆเหมือนกัน แต่พอกลับบ้านได้ยินอันแม่เอิญจะโอ้ยมาแล้วบอกเจ้าหญิงของแม่ว่าสั่น อ้าวก็เลยอ้าวอ้าวแสดงว่าเป็นที่รักของทุกๆคนนะคะ ก็ขอบพระคุณที่ให้ความรักความเมตตานะคะ ปีนี้นะคะฝนได้เดินสายกับคุณแม่นกน้อยอุไรพรตลอดทั้งฤดูกาลเลยนะคะ แล้วก็การแสดงเนี่ยแต่ละที่แต่ละที่แต่ละหมองแต่ละมือแต่ละ day อาจจะไม่เหมือนเดิมอ่า ถ้าตามไปเบิ้งก็จะดู เซอร์ไพรส์ตลอดเวลานะคะ ก็ขอให้ติดตามเนาะเพิ่นบอกว่าขอใจอ่อนอีกสักเพลงหนึ่งมาสั้นอาจารย์ได้บ่จ้า แถม